ก็ตอนนี้นะครับผมช่องของผมนะครับได้มี Discord เป็นของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเพื่อนๆคนไหนครับผมสนใจอยากเข้า Discord ของผมนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม
ก็วันนี้นะผมผมจะมาสอนเล่นด่านกินน้ำโซดาในทะเลทรายและผมของแมป Epic Minigame ในเกม Roblox นะครับจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับแล้วก็เทคนิคนี้ผมไม่เคยบอกใครมาก่อนด้วยนะครับผม ก็ตามชื่อคลิปเลยนะผมก็คือคลิปนี้จะมาสอนเล่นด่านกินเอ่อโซดานะผมในทะเลทรายนะเอ่อในแมป Epic Minigame ของเกม Roblox นะครับผม โดยวิธีการเล่นหรือว่าเทคนิคการเล่นนะผมก็คือ ในช่วงแรกอ่ามันจะ เอ่อปล่อยขวดลงมาจากบนท้องฟ้าเนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะผมก็ พยายามเก็บไว้ให้มากที่สุดแล้วกันนะครับก็ประมาณ สองถึงสาม ขวดนะครับ แล้วก็ช่วงในท้ายเนี่ยมันจะมีเยอะหน่อยนะผมก็อาจจะเล่นได้สบายยิ่งขึ้นนะครับผมตอนจะกินโซดาเนี่ย ควรกินตอนที่เลือดเนี่ย เป็นขีดแดงแล้วเท่านั้นนะผมเพราะว่าถ้ากินตอนที่เลือดยังเป็นสีเหลืองหรือว่าเป็นสีเขียวอยู่เนี่ย แล้วโซดาเราเนี่ยยังมีแค่อันเดียวนะผมก็มันก็จะไม่คุ้มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องรีบกินนะครับผมจนถึงตอนที่ เลือดเรานะครับเป็นสีแดงแล้วนะผมค่อยกินแล้วก็ ให้ดองโซดานะผมให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ก็คือดองไว้ประมาณ สองถึงสาม ขวดยิ่งดีนะผมเพราะว่ามันช่วยยืดระยะเวลาไปก็ ประมาณครึ่งเกมเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะผมสำหรับเทคนิคการเล่นในคลิปนี้นะครับก็คลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อยนะครับผมแต่ว่าผมก็หวังว่าคลิปนี้นะผมจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่จะนำไปใช้ประโยชน์ต่อหรือว่าเพื่อนๆที่กำลังฝึกเล่นอยู่ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมสวัสดีครับ